ป๊าด สอง
บ่แม่นโพนปวกเนาะ
เปิดออกเราเป็นสอง อ้าวบักใหญ่ ปานพ้นปวกบ่
อืม
ยอด โอ้เต็ม เก็บก็ได้หลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันมือฝนตกแล้วจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดกับพ่อเห็ดอีหลีค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็ได้แกงนึงแล้วน้อยคงเนาะอันนี้เก็บมานำทางจ้าพี่น้องนึกว่าจะบ่มี
ครับ
แล้วก็มาพ่อเห็ดเผิ่งหมู่นึงจ้าน่าจะเป็นเห็ดเห็ดเผิ่งน้ำอ้อยค่ะ ว่าสิลงจากดอยแล้วล่ะค่ะพี่น้องมันเงียบเหลือเกิน ก็เลย บ่าวสวงก็เลยพาดันขึ้นมาอีกพ่อเห็ดเผิ่งน้ำอ้อยมื้อนี้นี่เราของแซ่บแห้งค่ะกรอบมากเลยได้นี่ อืม เดี๋ยวจะดันขึ้นต่อจ้ะขันมันมีเนาะลุ่นลุ่น เสี่ยงดูค่ะไป
วันที่หกสิงหาเด้อจ้า มื้อนี้ปีหกหกค่ะ
เล็บก็มาดำคักแท้ ก็จังบ่ได้ขวดดินปานใด ยามฝน เจอเห็ดผึ้ง มีไข่เห็ดละโงกเหรอจะไข่มาสวงสอง ไข่ละโงก ไข่หน่อยกำลังขึ้น ไข่หน่อยๆกำลังขึ้น กำลังมาพอห่างๆด้วยจะเห็ด โอ้ โอ้มีละดอกนึงเหมือนกันเลยจ้ะ เห็นไหม เที่ยวอยู่หันละดอกนึง เขาแม่นเหยียบแล้วบ่น้อ เออฝนตกใส่ <laughs> เหลี่ยมดีคัก ตรงกันเชียงใหม่ นิดหน่อย อีกแล้ว เก็บก็ได้หลายดอกอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าหั้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ติดฝนเนาะบ่เอาถุงเท้ามันเดะ มันดำใส่มือ อืม ดอกพอดีแกงซ้ำ พู้นย่างลงไปพู้นอีกสองดอกใหญ่ใหญ่ ดอกไผ่มันใช่บ่ฮึ น่ะ สีเหลืองก็บ่เหลืองสีขาวก็บ่ขาว <laughs> เอาเอาไอ้สอง โอ้ ออกในอันเงาไม้นี่เลยเนาะ บ่ได้ฮอดโบกมัน ขายาวๆ อืมเห็ดผึ้งเขา แข็งแข็ง นี่ดอกนึง บ่แม่นซ้ำ แม่นอยู่บ่ ไม่ค่อยเดียวนี่บ่ ป้าพอใจเลยนี่แบบเนี้ยแบบเนี้ยพอใจเลยนี่นี่นี่ อ้าอ้า ไอ้สอง สองพุ่น
บ่แม่นโพนปวกเนาะ
เปิดออกเราเป็นสอง ว้าวลูกใหญ่ ปานพ้นปวกบ่
อืม
เดี๋ยว อ๋อเต็ม คำค่ะ ตรงขาว ว่ามันมีดอกเดียว สองไข่สามไข่กับน้อยๆ แม่น แดงจึงคือ โอ้ยแมงมุม แมงมุมไต อืม งามค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองคาม สีเพิ่น ขาเพิ่นจะบ่เน่าคือเห็ดแดงเด้คือเห็ดแดงคาม ใช่ละ ละโงก โอ้สามดอกเลี้ยงกันเลย หมูใหญ่ห้าดอกมันบ่อุ้ยบ่แม่นไอ้สวงพี่พี่ไข่น้อยมันเต็มโพนอยู่ เก็บกันก่อนเนาะ คนดอกนึงแม่งกิน ไข่น้อยมันเต็มโพนอยู่ โอ้ย คุณแม่ไปทางคุณอีกสวงเอาสิบ่มีหม้องเก็บ ลงไปค่ะ โอ้ยซ้ำนี่ล่ะไข่เหลือง ไข่ซ้ำนี่ล่ะ ใหญ่สุดแล้วไข่เพิ่น เหมือน โอ้ย เก็บเห็ดแข่งฝนเด้อจ้า หัวเหลี่ยมดีดีดิ หมื่นคัก ไปใส่เห็ดละโงกก็ออกสีใส่ละโงกได้แดงจึงครึ่งนี่ แต่เพิ่นหวานค่ะ อืม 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 ยังบ่ทันได้เป็นหมู่จ้า ดอยนี่ อุ้ย <laughs> จีน้อยก็มีว่ะ แดงมันนึงมาลายแท้ อืม พูดบอกนึง กระตากันเด้อ อืม ขากระแดงเพราะขา งามมาก นี่คุณศาสตร์เนาะ อือหือ แดงคัก ป๊าดแดงคัก
ห้อยเหยียบไปใหม่ๆ
สองดอกนี่ แปด อืม อืม ป๊าดจุ่มนี่ อืมพออีกแล้วแม่ อืมป๊าดอันนี้อหย่างนี้ห้อยเขาเจ้าตัดบ่
อืม
เอ้า อันนี้ที่เหลือมันเหลืออีหลีได้ซองนี่ นี่ห้อยเขาเจ้าตัดเมื่อวานสงสัยมัน เกิดที่หลังอ่ะ โอ้ย กำลังเปียก ฝนตกใส่หน้า
นี่ก็นี่นะมาเบิ่งเห็ดระโงกสม อันนี้ก่อน
หัวสมแป๊ดแลดเลย <laughs> หัวสมแป๊ดแลดเลยเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน นั่นนั่นนั่นเกือบตก เอาอยู่บ่อันนี้ อืม สมเป็นแลดดีคักเนาะ
ครับ
แต่เขาหมูบอกใหญ่ได้ป่ะ สมหอดขา
ไปไปเอาพูน
แต่เขาหมูมันอยู่นี่หลายสอง
ประมาณ ห้าดอกได้อยู่หั่น
เฮ็ดหยังนะ
นับเบิ่งดูห้าดอก แง้มเห็นตะไก่เลยสีส้มๆ
โอ้ยสวยมาก ละโงกส้มจ้ะโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก กับดอกนี้หกกับดอกนี้ สองสี่สามสี่ห้านี่
ติดแต่พี่เนาะ โอเค
เปิดมันก่อน อืม ออกหลังเก้าไม่สอง
ครับ
เป็นลา
เอาบาท ลังพ่อเนาะงอกส้ม
โอ้ สองดอกไหน ตัดอะไรเด้อ ฝนตกค่ะพี่น้องบ่เอาอันถุงเท้าปันใด ให้เราโงกขาวเอาอยู่ เราโงกเลี้ยงบ่เอาดอกถุงเท้าพุ่น อันนี้เลย โอ้เป็นอย่างเป็นลาเนาะ โอ้ดอกนี่ อืม งามที่ดอกนี่ โอ้ยที่ดอกนึงข่อยเหยียบ
ใส่
อีสวง
โอ้เสียดายสดๆเลย
อือข่อยก็เหยียบเนาะ
อยู่ในใบตองเนาะว่าเนาะ
มันจะแต่ไม่ตัว ตัดลูกชิ้นปลา ตัดหัวแล้ว
สก่อนเด้อวรรณภาอยู่ถึง เก็บให้วรรณภาก่อน ใหญ่แท้นี่ ไปอุ้ย หวานหวานหวานมาเบิ่งอันนี้ดูนี่ เหลืองเออเฮ้ออยู่นี่
สวงไข่ละโงก
ปลาเป็น
สวงไข่ละโงก
ถึงก็มีเบิ่งนี่ครับ
ป๊าด ป๊า
เหลือง
ด
เป็นหมูอยู่เนาะ
ไอ้สวงอย่าฟ้าว พอดีแกงพอดีคำพอดีคำเลย โอ้ย ปวดขาดิ หัวมันมืนเนาะ นั่น หัวมันมืน ใส่กับตาก่อน ลีลามาก <laughs> โอ้ย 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 แล่นไปจังสันเนาะ เบิ่งผลงานนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้ฝนตกห่ำปาดยังโดนเติบอยู่เด้ค่ะพี่น้องจังสิได้มื้อนี้รู้สึกว่าก็เริ่มห่างอยู่เห็ดเห็ดกอแดงเฮาแต่ว่าเห็ดระโงกเห็ดเผิ่งเริ่มออกแทนจ้ะพี่น้อง <laughs> งามค่ะเห็ดระโงกสมเนี่ยเนาะ
ครับ
จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าจ้าพี่น้องวรรณภาพาลุยทั้งเพจทั้ง YouTube จ้ะในคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ค่ะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบพระคุณทุกคนที่มาไลค์มาแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้ำอยู่ไหลงใส่เห็ดเผิ่ง